สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี <laughs> เห็นไหมครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น แล้วก็ได้ยินข่าวเรื่องอะไรมาอีกครับ ฮะ แม่นอกไส้กับลูกนอกไส้แตกกันแล้วบ่ ฮะ เลิกเป็นแม่เลิกเป็นลูกกันแล้วบ่ <laughs> มันเป็นยังไงพวกมึงเนี่ยฮะ โอ้ย ตายแล้ว ห่ากลัว กุดยาไว้ยาว่าเถอะบัดนี้เหรอ คำพูดคนคนนี้เชื่อถือไม่ได้แล้ว เจ้าจังไปเชื่อมันอยู่ติ ฮะ <coughs> เจ้ายังไปเชื่อถือมันอยู่ติ พี่มิตรสวัสดีครับ ข่าวอะไรมา มาไม่ทัน ข่าวเขาสิฆ่ากันนะ จะไปอยู่ไสมา <laughs> เขาสิเลิกเป็นแม่เป็นลูกกันแล้ว เข้าใจบ่ จะเลิกเป็นแม่เป็นลูกกันแล้วบัดนี้ <coughs> แม่นอกไส้ก็เกิดอาการงอนอาการเครียดบัดนี้ ว่าลูกนอกไส้ไม่ส่งข่าวให้ จะไปทำข่าวอื่นแล้ว จะไปทำเรื่องอื่นแล้วนะ ลูกไม่สนใจแล้วพี่มิตร <laughs> ลูกไม่สนใจแล้วครับพี่น้อง FC ตอนนี้ แม่กับลูกกำลังจะแยกทางกันแล้วบัดนี้ เอา จะแยกทางกันไปไหนครับทีนี้ <laughs> แม่ก็อะไรครับ มากอดแดกกับลูกทีนี้ <coughs> นะ มากอดแดกกับลูกนอกไส้ แต่ลูกนอกไส้นี่ไม่ให้ข้อมูลมันนะ ตอนนี้ก็ด่ากันเละครับ ไม่ว่าจะเป็นอีหน้ากาก อียานยันแตดแบบนี้ อีอึ่งเผาแบบนี้ไงครับ เห็นไหม ด่ากันอึกทึกนึกนองครับตอนนี้ กัดแตดกันแล้วครับตอนนี้ อีเต้ก็กัดแตดอีเศษฝรั่งอยู่ครับตอนนี้ในนิทานเรื่องนี้นะ เห็นไหม
อีเหี้ย อีสัตว์ นะ มึงปกป้องเขาไปลูกมึงน่ะนะ มึงจะปกป้องมึงถึงวันไหน
นะครับ พี่น้อง FC นะ
<coughs> เห็นไหมลูกนอกไส้มึงน่ะ ได้คดีเพราะใครน่ะ มันกี่คดีแล้ว เป็นเพราะมึงไหมอีสัตว์เหี้ย
<laughs> ได้คดีเพราะแม่นอกไส้มันไงครับ พี่น้อง FC <laughs> แม่นอกไส้นี่หาแต่คดีให้ลูกเด้อ หาแต่คดีให้ลูกไงครับ พี่น้อง FC เห็นไหม <laughs> ตอนนี้แม่นอกไส้ก็น้อยอกน้อยใจแล้วครับ เพราะไม่มีข้อมูลไง ลูกนอกไส้ไม่ส่งให้ <coughs> นะ โอ้ ครับผมนะ แม่นอกไส้นี่ ก็จะถอยแล้วนะครับเนาะ ลูกนอกไส้นี่ไม่เอาแล้ว ไม่เอา ต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันแล้วนะ เมื่อก่อนก็จะอาศัยอีเศษฝรั่งนี้ช่วยไง ว่ามันรู้จักทนายดงทนายดังไงครับ พี่น้อง FC เห็นไหมตอนนี้
จะบอกว่า รวมกันเราตายหมู่ แยกกันอยู่สักพักก่อน
ครับผม เราจะแยกกันอยู่สักพักดีกว่า <laughs> โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ อ้าว
อยู่รวมกันตายหมู่ค่ะ
ตายแล้วครับบัดนี้ ซัดกันยับฟาดกันนัวเลยครับเนาะ มันนั่งด่าไปวันๆ มันก็ได้ตังค์ ว้ายครับ มันไม่ได้สนใจแล้ว พี่อลงกรณ์ พี่มิตร แม่นบ่ แล้วทีนี้บัดนี้ ลูกนอกไส้ก็ไม่ได้ส่งข้อมูลหาเหวให้อะไรเลยบัดนี้นะ เพราะอะไร <coughs> สวัสดีครับยุ้ย ลูกนอกไส้นี่ไม่ไว้ใจแล้ว ไม่ไว้ใจแล้ว ไม่ไว้ใจยังไงครับ ลูกนอกไส้ได้คดีเพราะใครครับ <laughs> ขนาดเขาไปศาลนะครับ เมื่อวานนี้ในนิทานเรื่องนี้นะ มันยังไม่บอกเลยนะครับ พี่น้อง FC เห็นไหม ไปทำเรื่องประกันตัวรอนะครับ ทำไมถึงทำเรื่องประกันรอ พี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้ไง น่าจะมีการสั่งฟ้องแล้วนะ มันรู้ตัวแล้ว ก็พากันพ่อว่อเพแว่ไปแล้วครับ เมื่อวานนี้เห็นไหม เขาเอาอยู่แล้ว <coughs> นะ ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ซวยหมาอีก มึงนอนกินข้าวแดงอีก <laughs> มีใครมีบักศอก บัดนี้บักหัวลูกนิมิต บัดนี้อีหยวกเน่าไปด้วยกันสามปนอ <laughs> ก็บอกแล้ว โอ้ นะ โอ้ นะ มันถือมีดใส่กัน มันนั่นล่ะ มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร อีหงอกเศษฝรั่งก็จะมาหาแดกกับอีนี่ไง มาหาแดกยังไงครับ สร้างเรื่องสร้างปัญหา สร้างคดีให้ลูกครับ <coughs> แล้วทีนี้นะครับ อีนี่จะน้ำตาเช็ดหัวเข่าครับทีนี้ อีนี่มาด่าพ่อแม่มึง แต่ไปกอดๆ อีส้นตีนนั้นไงครับ ต่างคนก็ต่างผลประโยชน์ไง อีนี่ก็อาศัยจะกินกับอีแม่นอกไส้ อีนอกไส้ก็กะว่าจะมาแดกกับลูก <laughs> มาเอาคอนเทนต์กับลูก ทีนี้ โอ้ยครับ ไปกันไม่รอดแล้ว ยังไงครับทีนี้ <coughs> มันก็จบสิครับพี่น้อง FC แล้วมันจะเหลือใครครับทีนี้ นะครับ มันจะเหลืออะไรล่ะครับทีนี้ เห็นไหม
อีหน้ากากกับพวกอีหน้ากาก
อีหน้ากากก็พออีหน้ากากครับ ฟาดอีเศษฝรั่ง ฟาดอียานเละเลยนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ มันรัฐบาลยานยันรูเหรอครับพี่น้องเอ้ย <laughs> คุณวราวุฒิสวัสดีครับนะ นิสัยแม่ลูกเหมือนกัน มันเหมือนกัน พี่น้อง FC มันเหมือนกันเป๊ะเลย <coughs> เห็นไหมตอนนี้ มันเอากันไหมครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเทกันแล้วครับ ไม่เอากันแล้วนะครับ ตอนนี้นะ <laughs> ต่างคนก็ต่างไม่ไว้ใจกันแล้วครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ ส่งเอกสารให้ทีไรบรรลัยทุกที ฝีมือของใครครับ
อะไรไปนี่
<laughs> ฝีมือของใครครับ ของแม่นอกไส้ <laughs> ลูกก็ว่าจะให้แม่นอกไส้นี้ออกมาพูดเนาะ เป็นปากเป็นเสียงแทน
แม่นอกไส้ดันโยนขี้ให้
บ้ายครับ บังเอิญบัดนี้แม่นอกไส้ก็ โอ้ย แพงลูกคักลูกแน่ ย่านลูกบ่ได้คดีความ
ย่านลูกบ่ได้หน้า
ย่านลูกบ่ได้หน้าบัดนี้ นี่นะคะ ลูกของอีสันนะคะ ไปโรงพักนะคะ วันนี้ ลูกอีสันส่งให้ค่ะ ข้อมูลเน้นๆ เน้นๆ ค่ะ บัดนี้
ลูกอีสันส่งมาให้ดูเลยนะคะ
ลูกอีสัน ลูกอีสันส่งมาให้ดูเลยค่ะนะ นี่แหละค่ะ เขามาส่งให้แม่ดูค่ะ เห็นไหมล่ะคะ FC ค่ะ บัดนี้
ลูกก็ โอ้ยครับ พอจะหงายหลังแล้วครับ พอจะหงายหลัง
กูบ่ได้บอกให้มึงให้เครดิต
กูบ่ได้บอกมึงจะแม่น มึงก็มาพูดเนี่ย กุมขมับเลยครับบัดนี้
ความเลยแตก
พอจะมุดขี้ดินแก้นนี้ครับลูกบัดนี้ โอ้ย บัดนี้หาแต่คดีให้ลูก
เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรในห้องสืบสวนบัดนี้นะ เรื่องป่าไม้ลุงบัดนี้ นะ พี่เพียงฟ้าสวัสดีครับ เรื่องโพสต์บัดนี้ โพสต์ในชุมชนบัด <laughs> โอ้ย นะครับนะ อีนี่ก็คิดแล้วครับ นี่ โอ้ย เพื่อนกูจะอยู่กับอีนี่ กูบรรลัยทันทีเลย <laughs> กูบรรลัยทันทีเลยนะ คดีกูจะเพิ่มงอกเรื่อยๆ ไง อีนี่การันตีให้ด้วยบัดนี้ ย่านลูกบ่ได้หน้า จะบ่แม่นลูกเจ้าของ
ตั้งแต่พู้น ตั้งแต่ สคส.
ตั้งแต่ สคส. นู่น
หัวลูกนิมิตส่งให้หั่น มันก็การันตีให้เด้
นั่นไง ตั้งแต่บักหัวลูกนิมิตส่งเรื่อง สคส. ให้
กูไม่ตายคนเดียวเด้อ มันว่า
มันว่าใครเป็นคนส่ง บักหัวลูกนิมิตเป็นคนส่งนั่นไงครับ เป็นคนยืนยันหลักฐานให้เอง อีนี่ออกมาการันตีให้ครับ มันจะไปไหนเสีย จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ในเรื่องนี้ครับ มันรักลูกมันจริงไหมครับ มันรักเพราะเงินครับ เงินนะครับ มันคมนะครับ ถึงมันเป็นกระดาษแต่มันคมนะครับเนาะ ตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ แม้กระทั่งลูกกับแม่นอกไส้ตอนนี้ตัดกันแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะเม็ดเงินนะ แม่นอกไส้ก็จะได้เครดิตกับลูกไงครับ แต่ลูกไม่ให้เครดิตแม่ไง เริ่มน้อยอกน้อยใจแล้ว ไม่หนำซ้ำอีหน้ากากออกมาด่าอีกบัดนี้ อีโอ่งแดงออกมาด่าอีกครับทีนี้ แล้วลูกไม่ออกมาปกป้องแม่ครับ มันจะน้อยอกน้อยใจไหมครับ พี่น้องเอฟซี ลองคิดดู
ค่ะ ก็พูดอยู่หรอกว่าไม่ต้องการให้ใครมาปกป้องน่ะ
นะครับเนาะ
แต่ว่ามันใจจริง นะครับ ก็อยากให้ออกมานั่นแหละ
ใจจริง ๆ มันก็จะออกมาพูดออกมาปกป้องนู่นแหละครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เขาว่านะครับ คนคบคนพาลมันพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตมันพาไปหาโจร พาไปหาโจรครับ พาไปเข้าคุกเข้าตารางแล้ว เพราะมันคบคนไม่เป็นตาสิแตก แต่ละคนแต่ละคนน่ะนะ